ก่อนชิมแกงเห็ดค่ะ เราจะต้องฆ่าเชื้อก่อน
มันคืออะไรอ่ะ
เยี่ยมดีเว้ย
มันคืออะไรน้ำยาบ้วนคอ
<laughs>
อิหยังติดที่ศพนะอิหยังติด
จิตติดอะไร อะไรแซ่บค่ะ ต่อไปก็มากินแกงเห็ดค่ะ
ไปซิมแกงเห็ดดู
อันนี้เห็ดอะไรนะ
เห็ดไข่
เห็ด
เห็ดไข่ อุ๊ยน้ำลายฟอง
เห็ดเห็ดเห็ดเราเนี่ยเดี๋ยวเราไปซื้อมา
<laughs> หยองงง
โอ้ได้อยู่
หยองงงแน่นนะ
อื้อหือ
แซ่บป่ะ
อร่อยพ่อฝีมือตัวเอง
เอาเนี่ยเนี่ยบอกแม่ทำ แซ่บบอกว่าแม่
แม่